เคยมีอาการนิ้วล็อกกันบ้างไหมครับอาการมันก็จะคล้ายๆกับอาการปวดที่นิ้วมือแล้วก็กำเหยียดมือไม่ได้เลยใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
นิ้วล็อกเนี่ยอาการก็คืออย่างนี้ครับเอ็นที่บริเวณนิ้วมือเนี่ยมันเกิดการอักเสบจากการใช้งานเลยนะครับแล้วก็งอเหยียดมือเนี่ยมันจะติดขัดในกรณีที่มันเป็นเยอะคือแรกๆมันจะแค่เจ็บที่บริเวณฐานนิ้วมือแค่นี้แต่ว่าพอเราเป็นเยอะขึ้นมันก็จะเริ่มงอแล้วเหยียดไม่สุดนะครับบางคนเป็นนิ้วเดียวบางคนเป็น2นิ้วนะครับแล้วมันก็มีงานวิจัยด้วยว่าถ้าคนที่เป็นคนปกติกับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันมีคนถามนะถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไทรอยด์นี่มีโอกาสทำให้เกิดนิ้วล็อกไหมจริงๆเขาบอกว่ามีงานวิจัยบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีโอกาสเป็นนิ้วล็อกได้มากกว่าคนปกติถึง4เท่าเลยนะแล้วก็คนที่เป็นกลุ่มนี้มันจะทำให้การใช้งานเป็น ไม่ได้เลยแล้วก็เป็นยากนะไม่ใช่เป็นยากหมายถึงว่ามันหนักขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นมากกว่า1นิ้วด้วยนะครับไม่ได้เป็นแค่นิ้วเดียวเป็น2นิ้วบางคนเป็น3นิ้วนะฮะถ้าให้เป็นหลักการเลยก็คือว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานนะครับ มันจะมีการอักเสบทั่วร่างกายเวลาใช้งานพวกเอ็นพวกอะไรเงี้ยมันจะแข็งแล้วก็มันจะทำงานลำบากดังนั้นใครที่มีอาการนิ้วล็อกและเป็นเบาหวานคุมน้ำตาลด้วยนะอันนี้คือวิธีแรกเลยทีนี้เราจะมาดูได้ไงว่าเราเป็นนิ้วล็อกมากน้อยแค่ไหนนะครับเราดูอย่างนี้ครับการกำแบมือเลยเอาง่ายๆถ้าเป็น stage แรกเริ่มต้นเลยนะมันจะปวดแต่ว่าเรายังกำแบมือได้ครับแต่ว่าถ้าเป็น stage ที่2นะ stage ที่2มันเป็นไงมันจะเริ่มแบบติดขัดและเริ่มแบบกึกกักกึกกักนะครับแล้วเราจะหาจุดที่เจ็บเจอแล้วนะตอนแรกเนี่ยอาจจะหาจุดเจ็บไม่เจอโอ้วนๆอยู่แถวนี้แหละแต่พอเป็นสักพักนึงมันจะเริ่มแบบโอ้หาจุดเจ็บไม่เจอเลยนะครับแข็งตึงนะครับแล้วก็พอเป็นหนักเข้ามันจะเริ่มอย่างนี้ครับงอแล้วเหยียดไม่ออกมันจะติดนะครับติดบ้างแข็งบ้างนะครับ stage สุดท้ายคือเหยียดไม่ออกเลยต้องทำไงครับต้องเอานิ้ว งัดมันออกมา นิ้วงัดมันออกมาซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บและทรมานมากดังนั้นวิธีการดูแลครับถ้าใครที่เป็น step แรกๆ step 1 step 2เนี่ยจุ่มน้ำอุ่นลดการใช้งานเราอาจจะหาพวกนี้ครับเพื่อมาลดการใช้งานเช่นถุงมือเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเกิดนิ้วล็อกนี่คือการเสียดสีที่บริเวณ นิ้วหรือเอ็นนะจับมีดจับปากกาใช้นิ้วเยอะจับมือถือเราใช้ถุงมือครับอันนี้ไม่ได้ขายนะครับ หาซื้อได้นะก็เป็นถุงมือที่เอามาใช้งานนี่เห็นไหม ตรงถ้าจะให้ดีหน่อยคือตรงนี้มันจะต้องแบบมีนูนๆขึ้นมาหน่อยให้มันนุ่มหน่อยมันก็จะช่วยได้ประมาณนี้ให้มันนุ่มหน่อยสามารถใส่แบบนี้ได้เลยเวลาทำงานแต่ถ้าเป็นเยอะๆใส่ก็ไม่ช่วยนะแต่ถ้ามันเพิ่งเริ่มเจ็บอะครับมันก็น่าจะดีขึ้นโอเคไหมครับอย่างที่2เราสามารถใช้ได้ก็พวกเทปหนังไก่พวกนี้ถ้าเราไม่มีเทปปิ้งหรือถ้าจะให้ดีหน่อยก็ไปร้านขายยาที่เขามันมี เทป แข็งเทปติด อะไรครับเขาเรียกทรานสปอร์พวกนี้ครับเราสามารถเอามาล็อกนิ้วที่มีปัญหาได้เช่นถ้าสมมุติว่าเป็นนิ้วกลางเราล็อกไปเลยนิ้วนี้ครับ ล็อกลดการใช้งานนะครับไปแล้วฮะ แบบนี้ เราก็ติดลงไปแค่นี้เองครับติดลงไปแค่นี้ แล้วหลักการใช้งานคือพยายาม เหมือนนักวอลเลย์เนาะก็เวลาใช้งานเราจะไม่ใช้งานในลักษณะไม่ใช้งานในลักษณะนี้เราจะใช้งานในลักษณะนี้ แบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรางอไปแบบนี้ เอ็นนิ้วอ่ะมันจะลงมาแล้วถ้าเอ็นนิ้วมันบวมอะครับมันจะเวลากลับมันกลับไม่ได้แต่ถ้าเราทำแบบนี้เอ็นนิ้วมันจะยังอยู่กับที่เวลางอเหยียดมันจะได้นะแล้วก็เราก็ลดการใช้งานโดยใส่ถุงมือเข้าไปอีกนะแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะแล้วก็ประคบน้ำอุ่นนะไม่ใช่ประคบหรอกมือ แช่น้ำอุ่นจุ่มน้ำอุ่นไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะนวดที่บริเวณฐานนิ้วโป้งอันนวดตรงนี้นะนวดตรงนี้นวดตรงนี้ นวดตรงนี้เบาๆนะครับจุ่มน้ำอุ่นแล้วนวดตรงนี้เบาๆนี่ก็ช่วยได้นะครับพวกนี้ก็จะทำให้อาการมันดีขึ้นเนาะเสร็จแล้วเราสามารถที่จะบริหารด้วยบริหารเราทำยังไงครับ ถ้าช่วงที่มันเจ็บ ลดลงแล้วเราจะบริหารนิ้วเพื่อจะให้มันแข็งแรงขึ้นวิธีการให้เริ่มจากท่านี้ครับท่าที่หนึ่งนะอย่างนี้ แบ อย่างนี้แบ โอเคไหมครับพอได้ไหมนี่ท่าที่หนึ่งนะครับลองทำตามดูท่าที่สองให้เราลองไล่นิ้ว อย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหมครับอย่างนี้ แต่ถ้าช่วงที่มันอักเสบก็ยังไม่ต้องมาทำแบบนี้ แต่ถ้าช่วงที่ไม่อักเสบแล้วค่อยมาทำนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ โอเคไหมครับพอได้เนาะเสร็จแล้ว มาแล้วกำครับ เห็นไหมฮะทางด้านข้างเนาะ กำ กำโอเคนะครับ กำลืมบอกนิ้วโป้งด้วยนะ กำเข้าไปอย่างนี้ด้วยโอเคนะครับ ได้ไหมครับเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ปิดอย่างนี้10 ครั้งนะแต่ละท่า10 ครั้งเป็น1เซตสักเซต2เซตก็พอ โอเคไหมครับต่อมาครับนิ้วโป้งแตะนิ้วก้อยนะครับแตะนิ้วนาง มองเห็นเนาะแตะนิ้วกลาง นิ้วชี้นะครับต่อมามาจับที่ข้อตรงนี้ แล้วก็ไล่ไล่ไล่นะฮะต่อมามาจับที่ข้อตรงนี้ โอเคไหมครับพอได้ไหมครับไล่ใหม่ ผมเริ่มไม่ถนัดแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ไล่ได้ทุกนิ้วเลยนะ ยิ่งถ้าเป็นนิ้วโป้งเราจะทำแบบนี้พอได้นะครับเสร็จแล้วเราไปหายางเอามองไม่เห็นทางนี้มองไม่เห็น <laughs> ไปหายางยางยืดยางมัดผมยางมัดถุงแกงก็ได้ครับออกกำลังกายท่านี้ครับทำเป็นขนมจีบแบบนี้แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว อย่างนี้ครับแล้วก็กางนิ้วออก หุบกาง หุบนี่ฮะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อฝั่งทางด้านหลังพวกนี้ โอเคไหมครับพอได้ไหม อูล้ามากเลยนะถ้าเรารู้สึกว่าหลังทำแล้วมันล้ามันเจ็บให้หยุดทำเนาะแต่ว่าถ้าเราทำไหวก็เอาเท่าที่ได้เช่น10ครั้งเป็น1เซตนะครับสักเซต2เซตก่อนในช่วงแรกวันที่2วันที่3เราก็จะเพิ่มเป็น5ครั้ง5เซต10เซตก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสามารถ นี้ถ้าใครที่เป็นนิ้วโป้งเป็นนิ้วโป้งครับ เป็นนิ้วโป้ง อย่างนี้มีคนถามว่าเป็นนิ้วโป้งทำไงทำงี้ครับวางอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้มือนะ อันนี้ไม่เห็น โอเคประมาณนี้ นี้ นี้ นี้โอเคไหมครับสุดท้ายอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อหน่อยวิธีการยืดนะครับเหยียดมือไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้มือนะจับนิ้วดึงเข้ามาแบบนี้ นี่ แล้วก็ผ่อนแล้วก็ยืดนับ1ถึง20 3ถึง5รอบคือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวกระดูกปัญหาอยู่ที่เอ็นอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นเรายืดที่เอ็น นะครับตัวกระดูกเราไม่ต้องไปจัดอะไรเขามาก โอเคไหมพอได้เนาะต่อมาอีกอันนึงหักข้อมือลงแบบนี้เอามือวางหลังมือ โอ้ยดังเลย <laughs> แบบนี้ โอเคพอได้ไหมครับ แค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันจุ่มน้ำอุ่นนวดบริหารกล้ามเนื้อใส่ตัว support แล้วก็พันเทปแล้วอาการจะค่อยๆดีขึ้นครับแต่ถ้าเผื่อมันถึงขั้นแบบว่าล็อกแข็งเนี่ยอาจจะต้องให้นักกายภาพเขาช่วยแล้วอาจจะต้องนวดดัดมากขึ้นแล้วก็ติดเทปเพื่อล็อกอาการมากขึ้นอย่างที่บอกอาการเนี้ยมันไม่ได้เป็นที่ข้อมันเป็นที่เอ็นที่อยู่เหนือข้อ มันไม่ใช่ตัวข้อดังนั้นตรงข้อเขาไม่ได้มีปัญหานะครับตรงข้อเขาปกติแต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวเอ็นแต่ถ้ามันติดนานๆน่ะตรงข้อเขาก็จะเริ่มมีปัญหาดังนั้นใครที่เริ่มมีอาการเจ็บตึงเราพันเทปเราใส่ถุงมือลดการใช้งานก็จะดีขึ้น
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ LINE นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง LINE VOOM นะครับโดยพิมพ์หาคำว่า@bunditphysio นะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ